สวัสดีครับผมพรชัยนะครับจากร้านพรชัยแกะสลักนะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอนะครับพระปางประทานพรนะครับ มีลายผ้าจีวรนะครับหน้าตักสิบสองนิ้วนะครับฐานบัวคว่ำบัวหงายนะครับ สัดส่วนองค์นี้นะครับน้ำหนักอยู่ที่สี่สิบเจ็ดกิโลนะครับความสูงตั้งแต่ฐานจนถึงปลายยอดพระเกศนะครับอยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดห้า นิ้วนะครับ ความกว้างของฐานนะครับอยู่ที่สิบแปดนิ้วนะครับส่วนความลึกหรือความหนาของฐานอยู่ที่สิบสองนิ้วนะครับ ตัวหินองค์นี้นะครับแกะจากหินเขียวอินเดียนะครับ สีเขียวเสมอนะครับองค์กับฐานสีเดียวกันนะครับ องค์นี้ไม่มีแตกร้าวใดๆนะครับ เราได้แกะด้วยความอ่อนช้อยนะครับดูจากหน้าพระพักตร์ของท่านนะครับ มีความอมยิ้มเล็กๆนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับสามารถติดต่อสอบถามมาได้นะครับ